สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีพิจิก 1-15 พฤษภาคม 2567 มาดูกันนะคะว่าชาวพิจิกค่ะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ขอแสดงความยินดีกับชาวพิจิกก่อน ว่านับจากนี้ไปนะคะ ดวงชะตาของคุณค่ะ จะเกิดโชค เกิดโภคทรัพย์ เกิดความเจริญ ดวงพลิกผัน ดวงเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ดาวพฤหัสมาเล็งรักนะคะอ่ะทีนี้ช่วงจังหวะนี้นะคะ ช่วงจังหวะนี้ ดาวประจำตัวของคุณเนี่ย ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ ระวังปะทะ ระวังผิดใจนะคะ แล้วก็ใครก็ตามที่มีปัญหาในความรักถ้าไม่ใช่คู่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงมากๆนะคะ ส่วนชาวโสดถ้ามองในมุมมองของความรักนะคะ ช่วงนี้ดาวศุกร์คือดาวตัวแทนความรักอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ นะคะ บางท่านนะคะอาจจะมีโอกาส ได้พบรักรักจากการงานรักจากการเริ่มต้นรักจากการไปติดต่อเจรจาอะไรก็ได้อะไรใดๆก็แล้วแต่แล้วก็ช่วงนี้ชาวพิจิกการงาน นะคะ การงานจะโดดเด่นมากๆนะคะ ในเรื่องของการงาน การติดต่อการมีคอนเน็กต่างๆนานาจะส่งผลดีมากๆกับคู่หุ้นส่วน นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวพิจิก ความรักเป็นยังไงบ้าง ชาวพิจิก อุ้ย การเปลี่ยนแปลงข่าวดีโอกาสมาหมดทุกข์ หมดทุกข์หมดวิบากกรรมหมดปัญหาการเริ่มต้นใหม่นะคะในเรื่องของโอกาสใหม่ๆช่วงนี้คุณกำลังอาจจะมีสิ่งดีๆคุณอาจจะรู้สึกว่าไอ้คุณต้องจบจากงานหนึ่งเพื่อเริ่มต้นอีกงานหนึ่งได้นะคะตรงนี้มันเป็นการเริ่มต้นมันเป็นโอกาสของชาวพิจิกจริงๆสำหรับคู่รักครอบครัวและที่สำคัญคู่รักครอบครัวการเงินเด่นมาก ช่วงนี้ชาวพิจิกอาจจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินนะคะชาวพิจิกใดๆก็ตามที่คุณรอคอยในเรื่องของการเงินหรือเงินก้อนมาจากใดก็ได้นะคะจะมีโอกาสมากๆเลยค่ะนะคะเดี๋ยวขอดูนิดนึงคืออะไร โอเคการเปลี่ยนแปลง โอกาส จุดสิ้นสุดของปัญหาความทุกข์ จุดสิ้นสุดของปัญหาอะไรต่างๆที่คุณเคยเผชิญมาต่อไปนี้จะกลายเป็นคนล่ำซำนะคะต่อไปนี้จะกลายเป็นคนที่มีความมั่นคงมากๆหน้าที่การงานโดดเด่นมากๆถึงแม้ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ธุรกิจส่วนตัวโดดเด่นมากๆนะคะส่วน ภายในครอบครัว นะคะภายในครอบครัวค่ะ ระวังปัญหานิดนึงนะ ปัญหาขัดแย้งกับคนใกล้ตัว นะคะคนใกล้ตัวตรงนี้เป็นญาติญาติได้นะคะคือคนใกล้ตัวค่ะ ชาวพิจิก ใครที่มีบุตรมีบริวารใครที่มีบุตรดีกว่านะคะใครที่มีลูกใครที่มีบุตรเนี่ย อาจจะมองว่า คุณกำลังจะมีข่าวกำลังจะมีเรื่องดีๆเกี่ยวข้องกับบุตรนะคะเรื่องดีๆนะแล้วก็ชาวพิจิกใครก็ตามที่ปีนี้อยากมากที่ผ่านมาทำเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จแต่อยากจะมี คุณกำลังจะมีข่าวดีในเรื่องของการมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นภายในครอบครัวได้นะคะ ส่วนพิจิกบางท่านช่วงนี้จะมีเรื่องราวของชีพจรลงเท้า นะคะ จะมีโอกาส ในเรื่องของ งานใหม่ๆทางเลือกใหม่ๆใครออกงานก็ต้องได้งานใหม่ค่ะนะคะตรงนี้ก็จะโดดเด่นมากๆเช่นกันเพราะดาวการงานเนี่ยบางท่านได้ติดต่อกับใครบางคนอยู่ เป็นการติดต่อดีลงานกันแบบลับๆก็ได้เป็นการติดต่อแบบไม่เปิดเผยก็ได้เป็นการติดต่อกันไว้ก่อนเพื่อจะเปลี่ยนแปลงงานใหม่ได้ นะคะเพื่อที่จะต้องออกจากที่เก่าคุณเราก็เลยมองว่าคุณอาจจะมีการติดต่อไว้ก่อนนะคะแต่ตอนนี้คุณกำลังจะมีโอกาสด้วยในเรื่องของหน้าที่การงานหรือแม้แต่กระทั่งว่างานของคุณบางท่านกำลังตัดสินใจเริ่มต้นบุกเบิกลุยงานทางเลือกงานสายวิชาชีพงานต่างๆงานที่ต้อง เป็นผลงานของตัวเองได้งานที่ต้องใช้ความสามารถของตัวเองได้งานที่ present ผลงานของตัวเองได้งานตรงนี้แหละค่ะนะคะอาจจะเป็นการทำงานส่วนตัวของคุณน่ะแต่มันจะบ่งบอกว่าตอนนี้คุณกำลังจะรับโชคกำลังจะมีโชคกำลังจะมีความก้าวหน้าและที่สำคัญ ใครทำงานไปเกี่ยวข้องกับการ present งานตัวเอง งานสายอาชีพบางอาชีพ คุณกำลังจะมีชื่อเสียงนะคะของชาวพิจิก ส่วน ภายในบ้านระวังขัดใจกับผู้ใหญ่หน่อยหนึ่งนะคะภายในบ้าน หรืออาจจะเป็นเรื่องของอะไรเอ่ย ถ้าไม่ใช่ขัดใจ มันก็อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวนะคะค่าใช้จ่ายได้นะคะตรงนี้ที่คุณจะต้องรู้สึกว่าเฮ้ยคุณจะต้องจ่ายหรือคุณจะต้องเอาเงินเก็บออกมาจ่ายอารมณ์ประมาณแบบนั้นแต่เราก็มองว่าช่วงนี้คุณกำลังจะมีโชค มีข่าวดีมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ก็เลยมองว่าชาวพิจิกก็ไม่น่าจะเป็นกังวลในเรื่องของ รายรับรายจ่ายนะคะเพราะตอนนี้คุณกำลังจะมีโชคใหญ่เข้ามาให้เห็น หรือคุณจังหวะชีวิตอะจังหวะชีวิตเหมือนกับว่า ช่วงนี้ก่อนหรือก่อนหน้านี้สักหน่อยนึงอาจจะขัดสนหรืออาจจะแบบว่าติดขัดติดในเรื่องของการเงินก็อยู่ดีๆจะมีโอกาสมีโชคนะคะ ใครรอคอยข่าวดีการมีน้องจะได้น้องนะ มีสมาชิกใหม่ขึ้นมานะคะโชคใหญ่ๆมานะคะของชาวพิจิกคู่รักครอบครัว ส่วนบางท่านครอบครัวค่ะ ช่วงนี้โกยเงินอยู่นะคะได้ลูกค้าเข้ามานะคะลูกค้าใหม่ๆ การติดต่อสังคมใหม่ๆได้หรือช่องทางลูกค้าใหม่ได้นะคะตรงนี้ สำหรับคนที่มีปัญหาในความรัก ใครที่ไม่ใช่คู่อาจจะต้องมีเกณฑ์การห่างเหินกันค่ะ เพราะว่าเรามองว่าคุณกับเขาน่าจะมีปัญหากันมาสักพักแล้ว ปัญหาตรงนี้เป็นปัญหาการไม่เข้าใจกันก็ได้ปัญหาตรงนี้มันเป็นปัญหาสะสมมาระยะยาวไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็แล้วแต่ นะคะหรือปัญหาตรงนี้อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์บางท่านอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบว่า ตัวเองพยายาม นะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์บางท่านก็อยู่ในช่วงของการห่างเหิน แล้วก็ในบางเคสห่างเหินก็จริงแต่ยังมีอะไรที่ต้องติดต่อสื่อสารกันหรือมีงานเกี่ยวข้องกันหรือมีผลประโยชน์ร่วมกันนั่นแต่ในสถานะของใจเราก็มองว่าห่างเหินนะคะแล้วก็ใครก็ตามที่ตอนนี้กำลังเกิดปัญหา เรื่องของการไม่แน่ใจลางสังหรณ์เซนส์บอกเหตุ นะฮะว่าเอ๊ะเขาเปลี่ยนแปลงไปเขาเริ่มต้นไปคุยกับคนอื่นบางครั้งอยู่ดีๆคุณจะไปส่องเจออย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะระมัดระวังก็ถ้าคุณกลัวกังวลแบบนั้นก็อย่าส่อง ถ้าให้แนะนำนะ เขาเรียกว่าให้ใช้ความดี <laughs> ให้ใช้ความดีอย่างเงี้ยพิชิตใจอารมณ์ประมาณแบบนั้นถ้าใครกำลังกังวลนะก็อย่าส่องเราก็มองว่าเดี๋ยวส่องแล้วเดี๋ยวก็จะไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างมาเปล่าๆนะคะตรงนี้แต่ในบางเคสห่างแล้ว แต่อยู่ดีๆอารมณ์หวนไปนึกถึงไปส่องไปอยากรู้ว่าชีวิตของเขากับคนอื่นเนี่ยไปได้ดีไหมมีความสำเร็จไหมมีความก้าวหน้าไหมนะคะบางท่านก็ไปส่อง อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ไพ่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลง สำหรับความรักใครก็ตามที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนใครก็ตามที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ยื้อมาระดับหนึ่งแล้วนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลง โอ้ โอ้ ตัวเอง เรามองว่าเขาใช้ความพยายาม ที่จะคุยกับใครนี่ หรือตอนนี้เขาอยากจะคุยกับคนอื่นได้ อยากจะมีความคิดแปลกๆอยากจะมีความคิดพิอยากจะลองคุยกับคนอื่นถ้าใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่เบื่อหน่ายต่อกัน ก็เลยมองว่าเนี่ยเขามีความคิดที่อยากจะเริ่มต้นคุยกับคนอื่น หรือเขามีคนอื่นเข้ามาแชทกับเขา มันก็เลยทำให้เขาอยากจะคุยเพราะความหายเบื่อหายอยากหายเซ็งได้ไหมได้นะคะ คุยเพื่อแบบว่าอารมณ์เบื่อๆอยากๆในความรักเนี่ยอารมณ์ปัญหาในความรักเนี่ยอ่ะเป็นช่องทางทางเลือกของเขาอีกหนึ่งช่องทางที่เขาคุยกับคนอื่น หรือบางท่านที่ทนอยู่กันเพราะภาระเพราะหน้าที่เพราะรับผิดชอบ ก็ตามใจเราก็มองว่ามันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ตอนนี้ใจของเขาก็อยากจะติดต่อกับคนอื่น หรืออยากจะมีความสมหวังในเรื่องของความรักกับคนอื่น แล้วก็ใครก็ตามที่จบเรียบร้อยเว้นระยะห่างแล้ว ตอนนี้เขามีการหมายมั่นปั้นมือว่าที่เขาคุยกับคนอื่นเนี่ย มันคือทางออกที่ดีกว่า มันน่าจะมีอะไรที่ว่ามันก้าวหน้ามากกว่า หรือไปต่อตลอดรอดฝั่งมากกว่า หรือมีความสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ หรือตอนนี้คุณมีปัญหากับเขาก็ตาม สมมุติว่าถ้าคุณกำลังมีปัญหากับเขาแล้วคุณใช้ชีวิตร่วมกันกับเขา ตอนนี้ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องของข้อตกลงข้อพิพาทกัน หรือมีเรื่องของอะไรที่มันเป็นนัยยะ เป็นลายลักษณ์อักษร เป็นเอกสารที่ต้องเคลียร์กัน หรือเป็นนิติกรรมที่ต้องเคลียร์กันนะคะ ในช่วงนี้ที่เขาปัจจุบันที่ชีวิตของเขาเกิดขึ้นแบบนี้ และก็ในบางท่านต่อให้เป็นแค่แฟนกัน ไม่ได้มีนิติกรรมอะไรร่วมกันหรอก เขามีทางเลือกใหม่ค่ะ การตัดสินใจของเขาก็ค่อนข้างจะออกแนวเห็นแก่ตัว เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอเกิดปัญหา พอปัญหามันเบื่อหน่ายต่อกัน ตัวเองเอาทางรอด ตัวเองไม่ยอมแก้ไข แต่ตัวเองเอาทางรอดใหม่ดีกว่า มันก็เป็นแบบนั้น เพราะมองว่าตอนนี้เขากำลังมีคนอื่นเป็นทางเลือกของเขาค่ะ นะอารมณ์คุยกับคนอื่น อารมณ์ก็คุยกับคนอื่นว่า เอ๊ะ ถ้าคุยกับคนอื่นเป็นทางเลือกของเขา แล้วคุยกันเนี่ย ทุกอย่างมันเข้ากัน มันคลิกกันเนี่ย มันก็น่าจะเป็นทางออก มาดูกันนะคะ ความในใจคุณ เป็นยังไงบ้าง ระหว่างคุณกับเขา คุณก็อึดอัด คุณก็ไม่ใช่ไม่อึดอัด คุณก็พยายามมาที่สุดแล้วอะแต่ตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะมันมีตัวอื่น มันมีทางเลือกอื่น ตัวเลือกอื่นเข้ามาแทรกแซง นะคะ มีรักทางเลือกเข้ามาแทรกแซง หรือคุณจะรู้สึกว่าคุณแค่เป็นทางเลือกของเขา เขาไม่ยอมให้ความชัดเจนเลย ระหว่างคุณกับเขา นะคะ หรือคุณจะรู้สึกได้ว่าความรักครั้งนี้ คงไม่มีโอกาสที่จะใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัว สร้างอนาคตร่วมกันก็ได้ นั่นคือความในใจของคุณ ทั้งๆต่อให้ว่าก่อนหน้านี้หวังมากเลยว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ คนคนนี้พบกันแรกๆ โอ้โห เสน่หาต่อกัน มีความชอบต่อกัน คิดว่าคนนี้คือคู่แล้ว แต่สุดท้ายท้ายสุดก็ไม่ใช่ เป็นคู่ที่ทำให้ผิดหวัง นะคะ เป็นคู่ที่ทำให้ผิดหวัง แต่คุณก็อาจจะรู้สึกว่าอ่ะต้องตัดสินใจแล้วอ่ะอยู่บนโลกความเป็นจริงได้แล้ว ในเมื่อเขาต้องการจะตีจากเราเนี่ย หรือเรากับเขาเข้ากันไม่ดีอ่ะ เข้ากันไม่ได้ เรามาตัดสินใจ ด้วยเหตุและผลดีกว่าไหมว่าถ้าความรักครั้งนี้คุณเป็นฝ่ายให้ใจแต่ฝ่ายเดียว ถึงแม้ว่าเขาจะให้ใจคุณแต่เขาก็ให้ใจไม่มากเท่ากับที่คุณให้ไป นะคุณก็อาจจะต้องตัดสินใจนั่นคือความในใจที่คุณกำลังตัดสินใจเลือกนะคะความจริงกับความรัก ความรักที่มันยากมากที่จะไปต่อความรักที่มันยากมากที่จะเป็นสุขกับความจริงกับการเปลี่ยนแปลง มาดูค่ะฝั่งเขานะคะชาวพิจิก เขามีสังคมนี่คะเขาติดเพื่อนไหมเขาติดสังคมไหม หนึ่งส่วน ที่เขาต้องการอยากจะเป็นตัวของตัวเอง หรืออาจจะเป็นเพราะว่าความในใจคุณพยายามทำเพื่อเขาแต่คุณอาจจะรู้สึกก็ได้ว่า เอ๊ะเรากดดันเขามากไปไหมอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะแต่เรามองว่าใดๆก็แล้วแต่เรามองแบบนี้ว่าเขาต้องการการเป็นตัวของตัวเองเขาต้องการมีสังคม เขาต้องการคนที่เข้าใจเขา นะหรือแม้แต่กระทั่งว่าตอนนี้เขามีการเริ่มต้นไปติดต่อกับคนอื่นแล้วเขาก็รู้สึกว่าคนอื่นน่ะมีการเข้าใจกัน ใครที่ไม่ใช่คู่ ใครที่มีปัญหาขณะนี้ เรามองว่าเขาเริ่มจะตัดสินใจเลือกที่จะ เปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็บางท่านได้จบกันมาเรียบร้อยแล้วด้วย เพราะทางเลือกใหม่ที่เขารู้สึกว่าเขามีความมั่นใจ ที่เขารู้สึกว่า เขาไม่ต้องโดนกดดันที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นตัวของตัวเองที่เขารู้สึกว่าเขาจัดการชีวิตของตัวเองได้หรือเขารู้สึกว่าคนอื่นเข้าใจเขาในวิถีความเป็นอยู่ของเขาหรือเข้าใจในสังคมของเขา หรือเข้าใจในนิสัยของเขาที่เขาอยากจะมีสังคม ก็เลยมองว่าแบบนั้นมากกว่าว่า เขายังอยากจะมีสังคมนะเขายังอยากจะมีความเป็นตัวของตัวเองอยู่นะบางครั้งบางคราวชีวิตของคนเรามีความรักก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องอยู่กับคนรัก24ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะเรามองเห็นความในใจของเขาเป็นแบบนี้นะคะก็เลยเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นคำตอบของเขาแหละ คนเลือกใหม่อ่ะ และที่สำคัญค่ะการมีปัญหากันมากๆเข้าพอนานวันวันนานวันระหว่างคนสองคนไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ต้องเบื่อต่อกันพอเบื่อมันก็เริ่มเป็นการหมดใจพอเริ่มเป็นการหมดใจพอมีคนจังหวะชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงจังหวะชีวิตมีคนอื่นเข้ามาคุยอ่ะเขาก็ต้องคุยนะคะตรงนี้นะ ขอรวบเลยนะคะ เจ็บ เจ็บมาก มันเหมือนกับ คุณรู้สึกได้แล้วอะว่า รักแบบเนี้ย มันไกลอะ มันไกลเกินที่คุณจะฝันหรือไกลเกินความจริงอะนะคะ อารมณ์ความรู้สึกแบบว่ามันเหนื่อยคุณพยายามจะทบทวนอะคุณพยายามถามตัวเองว่าที่ผ่านมาคุณเหนื่อย คุณพอหรือยังอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะนั่นคือบทสรุปแล้วคุณก็อยากจะแค่ว่าที่คุณพยายามอะคุณแค่ต้องการความรักแบบว่า มีใจต่อกันจริงๆ เห็นอกเห็นใจต่อกันจริงๆรักกันจริงๆไม่แบบว่า ไม่ใช่มีรักแล้วเหมือนไม่มีนั่นคือความในใจของคุณนะคะและคำตอบตอนนี้ที่คุณก็รู้สึกได้ก็คือความรักที่คุณมีใจให้กับเขาเนี่ย มันเจ็บ เหมือนคน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนความรักที่เติมไม่เต็มสักทีนึงอ่ะนะคะตรงนี้เขาฟ้องมาว่าความรักที่เติมไม่เต็มสักทีนึง แต่วันใดวันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเข้มแข็งนะ ชีวิตของคนเรามันมีทางเลือกใหม่ได้นี่ ชีวิตของเรามันก็สู้ต่อไปได้อ่ะเรื่องอะไรต้องมานั่งจมปักกับอดีตกับความรักล่ะนั่นแหละคือทางเลือกของคุณที่คุณจะต้องเริ่มต้นใหม่แต่ส่วนสำหรับคนที่จบไปแล้วทางเลือกของคุณก็เป็นแบบนี้เช่นกันทางเลือกของคุณคุณก็รู้สึกว่าเรื่องอะไรจะต้องมานั่งคิดทุกข์บ่อยๆทุกข์มากๆนะคะย้ำคิดย้ำทำมากๆไม่เอาแล้วฉันจะเปลี่ยนตัวเองแล้วโอกาสความสุขของฉันก็ยังมีฉันก็ยังสามารถสร้างได้นี่ยังมีคนรอบข้างอย่างเงี้ยนะคะยังมีใครสักคนหนึ่งนะคะที่คุณรู้สึกได้ว่าเฮ้ยฉันก็มีความรักฉันก็มีแบบว่า มีคนอื่น นะคะมีคนอื่นที่ ไม่ได้ทิ้งกันไปไหนคุณยังมีสังคมคุณยังมีคนรอบข้างเป็นกังวลห่วงใย นะคะนั่นแหละค่ะมันคือพลังในใจ ส่วนความรักที่วนลูปเดิมความรักที่ไม่ได้ไปไหนสุดท้ายท้ายสุด นะสุดท้ายท้ายสุดค่ะ เรามองว่าชาวพิจิกก็พยายามจะยอม เรียกว่า ยอมกลับมาอยู่ในจุดตัวเองอะแล้วก็ยอมรับความจริง แล้วก็อะไร การรักษาบาดแผลหัวใจที่เจ็บมากๆนะคะ จบ ฝั่งเขาจบสรุป จบเพราะอะไรเขาไม่คิดจะเคลียร์ เขารู้ว่าปัญหาระหว่างเขากับคุณมันคืออะไรมันคือความกดดันก็ได้มันคือความที่ไม่เป็นตัวของตัวเองก็ได้หรือมันคือที่ว่าลักษณะนิสัยใจคอของเขาก็ได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเขาคิดว่าเขาก็มีทางเลือกใหม่ที่เขาต้องจบกับคุณเพราะเขาอยากจะมีทางเลือกใหม่ นะคะ หรือเขารู้สึกว่าระหว่างเขากับคุณอ่ะมันเขาอาจจะ ไม่ต้องการ เรามองว่าเขายังไม่ต้องการที่จะชัดเจนก็ได้นะคะตรงนี้มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าถ้ารักมันไม่ ในใจของเขาในใจของเขามันไม่เป็นสุขในใจของเขามันไม่สมมันมีอะไรที่ลึกๆเขาเบื่อเบื่ออยากไม่สุขไม่สมหวัง เขามีทางเลือกค่ะเพราะชีวิตของเขาเขารู้สึกว่าเขายังมีพร้อมยังมีเวลาเหลือเฟือที่จะมีอนาคตกับคนอื่นนะคะ ชาวโสด ชาวโสดค่ะ มาแล้วค่ะชาวโสด ต่อไปนี้การเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้น ชาวโสดสังเกตตัวเองไหมอารมณ์ตัวเองตอนนี้เหมือนกับคนมีกำลังใจในตัวเองโดยที่ไม่ทราบสาเหตุอะ อารมณ์เหมือนกับคนฮึกเหิมในใจในตัวเองโดยที่ไม่ทราบสาเหตุเพราะดวงชะตากำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นะคะโชคชีวิตมานะคะโชคทุกอย่างที่เรียกว่าโชคชีวิตอะนะมันจะเกิดขึ้นและอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณจะมีอารมณ์ความรู้สึกว่าเฮ้ย โอ้ถึงเวลาของคุณแล้วลุกขึ้นแล้วนะคะลุยแล้ว ความรักกำลังจะก่อตัวได้หรือกำลังอยากจะเปิดใจกับความรักได้และที่สำคัญก็กำลังมีรักเข้ามาด้วย นะคะชาวโสดนะ เนี่ยแหละหัวใจเริ่มพองโตแล้วค่ะเริ่มมีหวังอีกครั้งหนึ่ง จากการที่ผ่านมา คิดว่าตัวเองยังไงก็หมดหวังความรักหรือที่ผ่านมาทำไมเจอความรักจะต้องแบบว่าเจอทรยศหรือเจอหักหลังหรือเจอเทก็ตามที่ผ่านมาเหมือนคนทิ้งตัวแต่ตอนนี้อารมณ์ความรู้สึกของคุณคุณสังเกตดูนะอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองมันไม่มีสาเหตุหรอกมันอยู่ดีมันแบบมันเหมือนกับว่ามีกำลังใจฮึกเหิมอยากจะเปิดใจอยากจะมีหวังในเรื่องของความรัก หรือบางคน ยังไม่มีรักเข้ามาด้วยซ้ำยังคิดเลยเฮ้อเนี่ยฉันต้องว่าแน่ๆเลยฉันต้องว่าปีนี้ฉันต้องมีใครที่คู่ควรเหมาะสมเข้ามาแน่ๆเลยอารมณ์ของคุณก็จะประมาณแบบนั้นได้นะคะอ่ะเอาเป็นว่าปัจจุบันค่ะคุณกำลังจะมีคนเข้ามาหาคุณค่ะ นะคะชาวโสด เป็นความรักที่เรามองว่า เป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันก่อนก็ได้เป็นความรักที่ยังไม่พร้อมชัดเจนก่อนก็ได้ค่อยๆเป็นก็ได้และก็เป็นอะไรที่มันลงตัวด้วยคำว่าลงตัวมันเกิดขึ้นคลิกกันมันเกิดขึ้นเข้ากันได้ดีเกิดขึ้นแต่ก็คงไม่น่าจะใช่เวลาตัดสินใจอันรวดเร็ว นะคะ โลกส่วนตัวสูง ชาวพิจิก สเปคสูงช่างเลือกช่างพิถีพิถันมากๆในการเลือกสเปคเลือกคู่ที่เหมาะเลือกคู่ที่หล่อที่สวยเลือกคนที่แบบว่าโอ้โหถูกจริตตรงปกอย่างเงี้ยนะคะชาวพิจิกจะเป็นแบบนั้นแล้วก็มองว่าคุณก็กำลังจะได้พบแบบนั้นเข้ามาด้วยตรงจิตตรงใจตรงปกตรงสเปคทุกอย่างนะคะตรงนี้เราก็มองว่ากำลังจะเกิดขึ้นแล้วไม่ช้าไม่นานเพราะว่าไพ่เขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้คือการเปลี่ยนแปลงของดาวพฤหัสคุณกำลังจะได้พบเจอคู่แบบนี้นะคะและก็ในบางเคสก็เจอเรียบร้อยแล้วด้วยแต่เป็นการคุยกันก่อนนะการเจอแบบโอ้ไม่ใช่พอบอกว่าวิคุณได้เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว ตกผลึกเลยมันไม่ใช่นะคะทุกอย่างมันต้องใช้เวลา อาจจะเป็นเพราะสาเหตุชาวพิจิกเป็นคนที่ค่อนข้างจะใช้เวลาในการเลือกด้วย รักที่ตรงปกตรงจิตตรงใจค่ะ รักที่เหมาะสมที่คู่ควร รักที่อะไรที่ทำให้คุณได้รู้สึกว่าเฮ้ย มันน่าจะเป็นอะไรที่ ดีแล้วที่ฉันหลุดจากอดีตได้อารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะคนคนนี้ที่เข้ามาหาคุณน่ะ มาจีบคุณนะคะมามอบความรักให้กับคุณนะ บางท่านมีการติดต่อเกี่ยวข้องกับงานก็กลายเป็นว่าพบรักได้นะคะ บางท่านมีการในเรื่องของการได้เปลี่ยนแปลงที่ทำงานก็มีโอกาสได้รักได้เช่นกันนะคะชาวพิจิก และก็ในบางเคส คนนี้ เราไม่ทราบว่าคุณคิดแบบนี้หรือเปล่าแต่ฝั่งเขาอะเขาคิดว่าเขาเคยมีความผูกพันกับคุณ นะฝั่งเขาเขาคิดว่าเอ๊ะทำไมเขาเคยมีความผูกพันกับคุณแต่เขาอาจจะนึกไม่ออกก็ได้มายาวนานแล้วก็ได้นะคะ หรือในบางเคสเขารู้สึกว่า เขาอยากจะคุยกับคุณน่ะเขาอยากจะมีการพัฒนากับคุณในเร็วๆอ่ะ นะคะ เรามองว่าเป็นรักดีๆค่ะ มาแบบบางท่านมาแบบฟ้าผ่า บางท่านมาแบบรวดเร็วทันใจมาก แต่การมากับการพัฒนาต้องแยกนะคะการพัฒนามันจะค่อยๆเช็ดค่อยๆชัดเจนนะคะตรงนี้ หรือบางเคสหมายถึงใครคะ บางเคสนะ อาจจะมีความเป็นไปได้มากๆนะคะ ในลักษณะ เด็กได้ มีเด็กมาชอบได้ แล้วก็ในบางเคส รักออนไลน์รักผ่านแอปได้ และก็ในบางเคสมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริงๆมากๆก็คือบางท่านได้พบรักต่างถิ่นแดนไกลต่อให้เขาอยู่ประเทศไทยก็เป็นคนต่างถิ่นแดนไกลได้เหมือนกันนะคะ หรือได้พบรักจากการเดินทางค่ะ แล้วก็ชาวพิจิกค่ะ คนคนนี้จะเข้ามาในลักษณะรูปแบบเติมเต็มคุณนะคะ ใครที่ตัวเองอาภัพรักไม่มีอาภัพรักแล้ว การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ คุณจะได้พบรักที่ perfect มากๆ คุณเป็นผู้ชายคุณก็จะได้พบรักผู้หญิงดีมากๆนะคะ ผู้หญิงที่มีความเป็นผู้หญิง ผู้หญิงที่มีความเป็น perfect ผู้หญิงมีความเป็นเพศแม่ในตัว อารมณ์จะประมาณแบบนั้น สมบูรณ์แบบอะนะคะ ต่อให้คุณเป็นผู้ชายก็เถอะ โอเค รักค่ะ คู่รักค่ะ เนื้อคู่ คู่พรหมลิขิต คู่สร้าง คู่บุญธรรมกรรมแต่ง คู่ดวงชะตาที่ฟ้ากำหนดให้เจอกันนะคะ ใครที่ยังไม่เจอให้เชื่อว่าปีนี้ถ้าคุณเปิดใจในเรื่องของความรัก คุณจะต้องได้พบรัก แล้วก็ตรงนี้เขาฟ้องมาว่า 15 วันนี้เผลอๆความรักครั้งนี้สุขสมนะคะ สุขสมอารมณ์หมายนะ แล้วก็ความรักครั้งนี้บ่งบอกได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณจะต้องได้ใช้ชีวิตร่วมกันในอนาคต และความรักครั้งนี้อาจจะเป็นทางเลือกที่คุณรู้สึกว่านี่แหละคนที่ใช่เลย นี่แหละคือสเปคที่เราชอบจริงๆ นี่แหละคือคนที่เราปรารถนาจริงๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ในบางเคสจะได้ดวงลงเอยแต่งงานด้วยนะ ชาวพิจิก แล้วก็ในบางท่าน อยากจะบอกเหลือเกินว่า คนคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มให้ชีวิตของคุณสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ สมบูรณ์แบบมากๆค่ะ มาแล้วค่ะนะคะ แต่ชาวพิจิกในบางเคสที่บอกว่าคุยกันไปก่อน ยังไม่ได้มองอนาคต เอาแค่วันนี้เป็นความสุขนะคะหรือบางท่านตัวเองเป็นคนที่มีตัวเลือกได้นะคะ เพราะบางท่านก็ยังไม่พร้อมตัดสินใจ แต่ยังไงเสีย เดี๋ยวคุณก็สุดท้ายท้ายสุดคุณก็จะได้ชัดเจนในเรื่องความรักกับคนคนหนึ่งค่ะนะคะ กับคนคนหนึ่งจริงๆ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเกิดขึ้นมากๆนะคะ ชาวพิจิก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าทางเลือกใหม่ ทางเลือกใหม่ทำให้คุณได้ตัดสินใจว่า โอ้โห ที่ผ่านมาเราทุกข์เพื่ออะไรเนี่ย เราไปนึกถึงอะไรนะคะนี่แหละทางเลือกใหม่ แล้วก็ที่ผ่านมาเราไปเสียเวลาอะไรอยู่เนี่ย เราไปนึกถึงอะไรอยู่เนี่ยนะคะแล้วก็อาจจะทำให้คุณได้รู้สึกว่า โอ้โห ฉันก็จบกับเรื่องราวในอดีตอะโอ้โห อันนี้เป็นโชคในชีวิตของคุณมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะทางเลือกใหม่จะเข้ามาในลักษณะเนื้อคู่ คู่พรหมลิขิต คู่สุขสมหวังนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ เกิดขึ้นค่ะ เลิศมาก สิ่งดีงามความรักที่ดีงามความรักที่จะมีคนมาจีบคนมาชอบ การเปลี่ยนแปลงนะคะดวงชะตากำหนดให้พบรัก แล้วก็ไม่ได้สายเกินไปสำหรับใครก็ตามที่มองว่าตัวเองอ่ะชอบผิดหวังความรัก เขาคนนี้นี่แหละ จะเข้ามาทำลายล้างอ่ะกับสิ่งที่มันเป็นปมในอดีตในใจคุณอ่ะ เขาคนนี้นี่แหละจะสามารถเข้ามาในชีวิตที่ว่า ทำให้คุณได้รู้สึกว่าคุณมีแฟนเหมือนมีแฟนไม่ใช่มีแฟนเหมือนไม่มี นะคะยามคุณทุกข์ยามคุณมีปัญหาเขาคนนี้แหละค่ะ จะเข้ามาส่งเสริมคุณค่ะมาเติมเต็มด้วยและก็ในบางท่านกำลังจะได้มีครอบครัว บางท่านนะคะความรักครั้งนี้จะมีเกณฑ์ลงเอยจะมีเกณฑ์ครอบครัวหรือบางท่านโชคดีถึงขั้นแต่งงานด้วยนะคะชาวพิจิกคนโสด ขอแสดงความยินดีมากๆคนโสด เพราะว่าพิจิกเนี่ยรอคอยมานะคะรอบ12ปีเนี่ยความรักอ่ะคู่มาแล้วความสมหวังมาแล้วการลงเอยมาการเป็นครอบครัวมาการสร้างอนาคตมานะคะใครเจอแล้วก็รีบไขว่คว้าใครยังไม่เจอแล้วถ้าอยากจะเปิดใจปีนี้นะคะปีนี้คุณต้องพบรักก็น่าจะประมาณนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะในความรักความเจริญความรุ่งเรือง12ปีมาครั้งคิดตัดสินใจอะไรดวงชะตาดาวบุญค่ะดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์เป็นดาวบุญเขาไม่ได้มาแบบเป๋หรอกนะคะเขาไม่ได้มาทำให้ชีวิตของคุณ ตัดสินใจอะไรที่พลาดนะคะเพราะเป็นดาวประธานสุภเคราะห์มากๆดาวดวงเดียวเอง ที่ส่งผลคุณภาพชีวิตของคุณน่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขขอบคุณมากๆสำหรับ FC นะคะ ช่วงนี้ทยอยลงคลิปพิเศษก็ไปติดตามรับฟังและก็รับชมกันได้ขอบคุณสำหรับผู้ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ด้วย ขอขอบคุณทุกท่านความสุขความเจริญความสมหวังความสำเร็จความรุ่งโรจน์รับทรัพย์รับโชครับความเฮงรับความปังขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ